สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องเกษตรกรนะคะ ผู้ที่มีความสนใจในการเลี้ยงกบนะคะ บ่ว่าสิเป็นอาชีพหลักหรือว่าอาชีพเสริมทุกท่านนะคะ ลูกอ๊อดฟาร์มกบค่ะ มื้อนี้นะคะ ลูกอ๊อดพาพี่น้องนะคะ มาเบิ่งกบนะคะ ยามกลางคืนเนาะนะคะ พาพี่น้องมาเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ เป็นกบเนื้อเนาะ ที่ลูกอ๊อดได้เลี้ยงไว้แล้วก็เอามาโฮมๆกันนะคะ พี่น้อง เอามาโฮมๆกันเพื่อที่จะได้ดูแลง่ายขึ้นนะคะ หรือว่าง่ายต่อการตักขายนะคะ ให้พี่น้องเกษตรกรที่เพิ่นมาซื้ออยู่หน้าฟาร์มนะคะ ตอนนี้ก็จำหน่ายอยู่ที่กิโลกรัมละ 100 บาทนะคะ พี่น้อง เป็นกบสด เป็นกบสดๆเลยนะคะ จับให้เห็นเลยนะคะ พี่น้อง แล้วก็อันนี้เป็นบ่อที่เอามารวมกันไว้นะคะ เป็นบ่อที่ลูกอ๊อดได้เอามารวมกันไว้เนาะนะคะ โตที่มีการคัดขนาดที่ว่าเพื่อที่จะบ่ให้มันกัดกันเนาะ แต่ว่าไซส์นี้นะคะ ประมาณ 15 โตต่อกิโลเนี่ย มันก็ คือหมายถึงว่ามันก็บ่ได้กินกันเองแล้วนะคะ บ่ได้กินกันเอง แต่ว่าส่วนมากมันก็สิกัดกันแหน่ เวลาที่เฮาให้อาหารเนาะ มันก็สิคาบถืกกันนั่นแหละนะคะ มันก็สิเป็นบาดเป็นแผลในธรรมดา ตัวนี้จะเป็นบ่อดินนะคะ เป็นบ่อดินที่เฮาเฮ็ดนี่แหละนะคะ เฮาก็มาเลี้ยง บางทีถ้ามันเป็นบาดเป็นแผล มันก็อาจจะหายเองนะคะ สำหรับกบเนาะนะคะ พี่น้อง ยกเว้นแต่ว่ามันอาจจะติดเชื้อหลายนะคะ เฮาก็จั่งสิตักออกมานะคะ มีการเปลี่ยนถ่ายน้ำอยู่ตลอดนะคะ พี่น้อง เพราะว่าน้ำมันบก เฮาก็ต้องเติมใส่ตลอดอยู่แล้ว อีกอย่างหนึ่งก็เป็นการคำนวณด้วยระยะสายตาเนาะนะคะ เพราะว่ายามกลางเว็นน่ะ บางทีแดดเนาะ มันร้อนนะคะ กบมันก็สิบ่ค่อยขึ้นมา บ่ค่อยออกมาให้คนเห็น แต่ว่าถ้าพอเป็นกลางคืนแล้วอากาศมันเย็นเนาะ กบมันก็สิมัก บัดทีนี้มันก็สิออกมาให้คนได้เห็น เฮาก็สิได้มองชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ ว่ากบเฮานี่มันยังหลายยังน้อยปานใดนะคะ อันนี้เป็นถ่ายวิดีโอกลางคืนเนาะนะคะ ชัดแน่บ่ชัดแน่ ลูกอ๊อดกะขออภัยพี่น้องนะคะ หลายๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมนำเนาะนะคะ เพื่อที่จะเป็นความรู้แล้วก็เป็นการ เขาเอิ้นหยัง เปลี่ยนบรรยากาศนะคะ ซุเทื่อก็สิถ่ายแต่ยามกลางเว็นให้พี่น้องเฮาได้เบิ่ง อันนี้มันเบิ่งอยู่ในกอข้าวนะคะ ซ่อนอยู่ในกอข้าวนะคะพี่น้อง ตอนแรกการคิดอยู่ว่าสิเอาข้าวมาใส่จั่งซี้ล่ะนะคะ แต่บางทีมันก็สิยากเนาะ เวลาเราจับออกอิหยังจั่งซี้นะคะ ถ้ามันเป็นผักบุ้งเราก็ดึงออกไปเลยนะคะพี่น้อง จริงๆ ก็มีอีกบ่อหนึ่งอยู่นะคะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนะคะ ก็จะอยู่ใกล้ๆ กันนี่ล่ะ ถัดกันไปนะคะ มีอยู่ประมาณสองบ่อนะคะ ที่เป็นกบเนื้อ สามบ่อ อีกบ่อหนึ่งน่ะจะเป็นกบที่เตรียมไว้จะเป็นพ่อแม่พันธุ์ เนี่ยค่ะ ตัวนี้จะเป็นกบเนื้อคือกันนะคะ ตัวนี้ก็สิคัดแหน่บ่คัดแหน่นะคะ เพราะว่าบ่ทันได้เบิ่งดีปานใด เพราะว่ายามกลางเว็นก็คือว่ามันร้อน แล้วทีนี้มันบ่ค่อยออกมานะคะ แต่ส่วนมากมันสิออกมากลางคืน แล้วแบบว่าเวลาเราถ่ายกลางคืนน่ะ มันสินิ่งเนาะ มันสิบ่ค่อยเขยิบเขยื้อนไปไสนำนะคะ อันนี้ก็สิบางกว่าตัวนั้นแหน่อยู่นะคะ ก็สิบางกว่าตัวนั้นแหน่อยู่ ก็สิบ่ค่อยหลายนะคะ มันก็สิประมาณนี้แหละนะคะ เพราะว่าลูกอ๊อด เนื่องจากว่าปีนี้มันเพาะยากนะคะ แล้วก็มันเพาะบ่ค่อยได้หลายปานใด มันก็เลยได้ปริมาณที่บ่ค่อยหลายนะคะ ปีนี้อาจจะบ่ค่อยเพียงพอต่อความต้องการของลูกค้าแหน่ ก็ขออภัย แต่ว่าพี่น้องเพิ่นก็เข้าใจอยู่นะคะ ว่าด้วยความที่แบบว่าฝนมันมาเร็วนะคะ แล้วเราก็เฮ็ดหยังบ่ทันเลย มันก็เลยเฮ็ดให้มีปัญหาเรื่องการผสมพันธุ์ เรื่องการเพาะขยายพันธุ์นะคะ แล้วก็ของเฮานี่นะคะ มันก็เป็นเกิดภาวะเลือดชิดนำนะคะ ซึ่งเฮาสับสนระหว่างพ่อแม่พันธุ์เก่ากับพ่อแม่พันธุ์ใหม่ เฮาเอาพ่อแม่พันธุ์เก่ามาเฮ็ด มันก็เลยกลายเป็นว่ามันติด มันเป็นเลือดชิด และเฮ็ดให้ฮวก เฮ็ดให้กบเฮานี่บ่แข็งแรง อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะ ที่เป็นปัญหาให้กับเฮาอยู่ในตอนนี้นะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือมันล้าแล้วล่ะนะคะ พี่น้อง ในการผสมพันธุ์เนาะ ลูกอ๊อดก็สิเอาไปตามสเต็ป ก็คือว่าจนกว่าจะเบิดฝนพู้นล่ะนะคะ ถ้ามันเหลือก็คือหมายถึงว่าเป็นตัวที่แข็งแรงนะคะ ถ้ามันบ่เหลือก็คือตายไปจั่งซี้นะคะ ก็คือบ่ต้องไปซีเรียสอิหยังมากมายเนาะ เพราะว่าเฮาก็เนื่องจากว่าประสบการณ์เฮาก็หลายนำ แต่ว่าพี่น้องเกษตรกรนะคะ ที่อยากจะเลี้ยงกบในช่วงนี้นะคะ พี่น้องก็เลือกจากแหล่งที่มาเนาะ จากฟาร์มที่พี่น้องเฮาไปเห็นไปเบิ่งแล้วว่า กบเพิ่นนี่น่าจะแข็งแรง น่าจะนำมาเลี้ยงได้นะคะ อันนี้ก็พี่น้องจะใช้พิจารณาเบิ่งจักหน่อยนะคะ เพราะว่าการที่เฮาสิเอากบมาเลี้ยง แต่ว่าถ้าพี่น้องเลี้ยงไว้ถ้ากินเนี่ยก็บ่ต้องซีเรียส แต่ว่าถ้าพี่น้องสิเลี้ยงเป็นธุรกิจ ในตอนนี้ที่นำมาเลี้ยง พี่น้องก็ต้องพิจารณาเบิ่งด้วยตัวเจ้าของเองนะคะ แล้วก็ถามเจ้าของฟาร์มเพิ่นนำ บางทีเพิ่นก็บ่ตั๋วดอกนะคะ พี่น้อง เพิ่นก็สิบ่ค่อยตั๋วดอกนะคะ เพิ่นก็สิบอกแล้วก็แนะนำตามความเป็นจริงนั่นล่ะว่าเลี้ยงได้หรือเลี้ยงบ่ได้หรือว่าจั่งใดนะคะ สามารถที่จะเอาไปเลี้ยงต่อได้บ่นะคะ แต่ว่าส่วนมากถ้าตอนนี้ ถ้าพี่น้องเอาไปเลี้ยงกินซื่อๆ ประมาณ 400-500 หรือ 1,000 โตจั่งซี้นะคะ ก็เลี้ยงได้ตามปกติ แต่ว่าก็ต้องเลือกไซส์ที่มีขนาดใหญ่ แล้วก็มีความแข็งแรงแหน่ บ่ว่าสิเป็นขนาดไซส์ 3 บาท 4 บาท 5 บาทขึ้นไปนะคะ หรือว่าสิเอาเป็นกิโลก็ได้นะคะ เหมาไปเลยนะคะ เป็นกิโลละ 150 จั่งซี้นะคะ ก็สั่งให้ประมาณนี้นะคะ เพราะว่าแต่ละหม่องแต่ละบ่อนเนี่ยก็สิขายราคากบเนี่ยบ่คือกัน พี่น้องก็ลองไปสอบถามฟาร์มใกล้ๆ หรือแหล่งรวบรวมใกล้ๆ ตามตลาดหรือตามฟาร์มใหญ่ๆ ที่ใกล้บ้านพี่น้องเฮานำแหน่ก็แล้วกันเนาะนะคะ อันนี้ก็เป็นความรู้เล็กๆ น้อยๆ นะคะ ที่มาเว้าสู่กันฟังจากประสบการณ์จริงเนาะนะคะ ลูกอ๊อดหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้นะคะสิเป็นความรู้นะคะ แล้วก็สร้างแรงบันดาลใจให้กับพี่น้องเกษตรกรหลายๆ ท่านที่เข้ามารับชมนะคะ เบิ่งในการเลี้ยงกบของเฮานะคะ แล้วก็ฝากขอบคุณนะคะ พี่น้องเกษตรกรหลายๆ ท่านที่เป็นกำลังแรงใจให้ แล้วก็พี่น้องสามารถที่จะคอมเมนต์พูดคุย สอบถามแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะคะ ด้านล่างคลิปได้เลยนะคะ เดี๋ยวลูกอ๊อดเองก็สิเข้าไปตอบเนาะ มีปัญหาอิหยังเกี่ยวกับการเลี้ยงกบ หรือว่าอยากทราบข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ต่อจากนี้นะคะ กะพี่น้องก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ ลูกอ๊อดสิพาพี่น้องนะคะ มาเบิ่งอิหยังต่อไปนะคะ แล้วก็ฝากติดตามแหน่ก็แล้วกันนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ